สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน พบกันกับช่องงมงาย Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ทำนายฝันวันนี้
ฝันเห็นก้อนหิน คำทำนายโดยรวม ก้อนหินเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความแข็งแรง และอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟัน หมายถึงการทดสอบความอดทนและความมุ่งมั่นในชีวิต การงาน งานอาจมีความท้าทาย แต่หากผ่านไปได้จะได้ผลตอบแทนที่มั่นคง ต้องอดทนและตั้งใจ การเงิน ควรระมัดระวังการลงทุนหรือใช้จ่ายใหญ่ที่เสี่ยง อาจต้องเก็บออมเผื่อเหตุฉุกเฉิน ความรัก คนโสดอาจมีความรักที่มั่นคง แต่ต้องใช้เวลาปลูกฝัง คนมีคู่ต้องอดทนและเข้าใจซึ่งกันและกัน เพื่อผ่านช่วงยากลำบาก
เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝัน มีมานานมากแล้วในสังคมไทย ดังปรากฏในวรรณคดีหลายๆ เรื่องที่มักจะมีโหราจารย์มาทำนายความฝันของกษัตริย์หรือตัวละครสำคัญ ทั้งยังมักมีผลสำคัญให้เกิดสิ่งที่ตามมาจากการทำนายฝันนั้นด้วยไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิด ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยการไม่เอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปด้วยนะคะ